สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ก็มาจัดอันดับครับ สิบ นักเตะ DMF ที่เก่งที่สุดในเกมนี้ฮะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เอ้ย ไม่เสียเวลา เรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ ของเราครับ เซกิโอ บุสเกตจากบาร์เซโลนา overall ตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ ตัวที่โหดที่สุด ส่วนสูงเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครองบอลดีครับ เล่นท่าง่ายครับ แข็งแกร่งอยู่ที่ เก้าสิบ stamina เก้าสิบสาม เกมรับ เก้าสิบสอง ball winning เก้าสิบห้า ความดุดัน เก้าสิบ ครับ จ่ายบอลดีครับ เป็นนักเตะที่ใช้ได้ทั้งสองเท้าครับ ดูครับ โอ้โห ครองบอลเนี่ยเนียนตาสุดๆครับ เซกิโอ บุสเกต มีข้อเสียก็อาจจะอยู่ที่ความเร็วครับ แต่ว่าการดักบอล การตัดบอลเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ แล้วยกลูกนี้อย่างสวยแล้วโจชัวคิมิดยิงเข้าไปครับ โอ้โห ถือว่าเป็นนักเตะ DMF ที่ค่อนข้างครบเครื่องครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยอาจจะน้อยไปสักหน่อยครับ แหมต้องคอยเล่นจังหวะดักบอลอย่างเดียวครับ ให้ยืนต่ำๆเข้าไว้นะฮะ เซกิโอ บุสเกต ไม่ค่อยเจอพี่แกในโหมด rank สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครมี full team บาซ่าก็ต้องจับนักเตะคนนี้ยืน DMF แน่นอนครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างเก่งอีกคนหนึ่งเลยครับ ดูครับจ่ายบอลค่อนข้างแม่นยำครับ แล้วก็ครองบอลการบังบอลเนี่ยทำได้ดีครับ แล้วดูฮะ โอ้โห เล่นท่านี่ฮะ ใครชอบพี่แกครับ ก็อย่าลืมนำพี่แกมายืนในตำแหน่ง DMF ด้วยนะฮะ ค่าพลัง overall เนี่ย ตัวที่ตันๆเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้มากๆอีกคนหนึ่งครับ ครองบอลดีครับ ใครชอบสไตล์ครองบอลจ่ายบอลแม่นๆครับ ก็ต้องเป็นเซกิโอ บุสเกตเลยครับ ต่อมาฮะ เรามาดูอันดับที่ เก้า ของเราครับ ชาบี้ อลอนโซครับ แหมมาด้วย overall เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เป็นนักเตะที่จ่ายบอลได้ดีมากๆครับ แล้วก็แย่งบอลเนี่ยก็พอทำได้ครับ เกมรับอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของพี่แกนะ อาจจะเป็นเกมรุกอย่างเดียวครับที่เป็นจุดเด่นครับ แหมเกมรับก็อาจจะไม่ได้รับเก่งอะไรมากมายนะฮะ การวางบอลเนี่ยอย่างแม่นยำครับ พลังในการยิง เก้าสิบเจ็ด นะ สามารถยิงไกลๆได้ด้วยครับ นักเตะคนนี้ จ่ายบอล เก้าสิบเจ็ด ครับ บอลยาว เก้าสิบเก้า บอลสั้น เก้าสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ใช้สองเท้าได้ค่อนข้างดีมากๆครับ และอันดับที่ เก้า อีกหนึ่งคนครับ เป็นจอร์จินโญ่นะฮะ บอกได้เลยว่านักเตะสองคนนี้ครับ เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ดีมากๆนะฮะ จอร์จินโญ่เนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ overall ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก จ่ายบอลก็ดีครับ จ่ายบอลสั้นบอลยาวดีหมดครับ ครองบอลดี stamina เก้าสิบสาม ดุดัน เก้าสิบ แล้วก็ใช้เท้าได้ดีทั้งสองเท้านะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นอันดับที่ เก้า ทั้งสองคนนะ อันนี้ผมก็อัดคลิปชาบีอลอนโซมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นนักเตะ Iconic Moment ตำแหน่ง DMF ที่น่าเล่นมากๆครับ แล้วดูครับจังหวะยิงไกลของพี่แกก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ ยิงไกลได้ จ่ายบอลแม่น เลียงบอลดีครับครองบอลดีโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะฮะแล้วดูครับลูกเปิดมุมแบบนี้ครับแล้วมงเข้าไปครับคาเซมิโลโอ้โหจังหวะนี้ยังสวยครับชาบีอลอนโซเปิดบอลเนี่ยทำได้ดีมากๆครับลูกตั้งเตะแบบนี้ครับพี่แกทำได้ดีทั้งหมดครับปั่นฟรีคิกก็ทำได้ดีครับแล้วก็นี่ฮะลูก set piece แบบนี้ครับโอ้โห take ตัวมงเข้าไปจ่อๆแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับโอ้โหเหมือนถวายพานให้เพื่อนครับเปิดได้แม่นมากๆครับเข้าหัวเต็มๆครับไม่ต้องกระโดดสูงอะไรครับนี่ฮะจ่อๆแบบนี้ฮะเรียบร้อยเข้าไปครับต่อมาฮะอันดับที่แปดของเราครับเป็นโจชัวคิมมิดครับรูปร่างเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึงครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ เป็นนักเตะที่ สไตล์คล้ายๆกับพวกอลอนโซพวกจอร์จินโญ่อะไรแบบนี้ครับเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วนะฮะมีความเร็วนะฮะอยู่ที่แปดสิบเจ็ด speed ต้นเนี่ยเก้าสิบเอ็ดนะฮะ stamina เก้าสิบเจ็ดครับโอ้โห ของบอลดีจ่ายบอลดี จ่ายบอลสั้นเนี่ยเก้าสิบหกบอลยาวเนี่ยเก้าสิบสามนะฮะ เกมรับอาจจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะแต่ว่าเกมรุกเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดมันครับแล้วก็ความดุดันในแปดสิบหกครับ ball winning แปดสิบเจ็ดการใช้เท้าก็ใช้ได้ดีทั้งสองเท้าครับโอ้โหแล้วรู้ลูกนี้ครับเปิดบอลค่อนข้างแม่นยำนะฮะโจชัวคิมมิดแล้วพลัง ในการเล่นเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะครับแต่ว่ามีความเร็วมี speed ที่ดีครับครองบอลได้ค่อนข้างดีครับดูครับจังหวะครองบอลบังบอลทำได้ดีครับดูครับตัวที่ตันๆของพี่แกเนี่ยเก้าสิบเก้าเลยนะ พลัง overall เนี่ยโคตรสูงครับแล้วดูครับจังหวะนี้ยกอย่างสวยแล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยครับนี่ถ้ามีผู้บรรยายภาษาอังกฤษจะบอกว่า world class ครับจังหวะนี้โอ้โหจ่ายอย่างสวยนะลูกนี้โจชัวคิมมิดยกอย่างสวยนะแบบโอ้โหเป็นผู้เล่นระดับ world class ไปแล้วครับ แล้วเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกกับหรือว่าจะเล่นให้กับเยอรมันนี่ก็เก่งทั้งสองแบบเลยนะโอ้โหสุดยอดครับโจชัวคิมมิดของเราครับนี่ฮะนักเตะคนนี้ใครชอบเล่นบาเยิร์นเนี่ยคงรู้กิตติศัพท์ความเก่งอยู่แล้วครับส่วนตัวผมเนี่ยก็รู้ว่านักเตะคนนี้เก่งแค่ไหนครับแหมเก่งมากๆอยู่แล้วฮะอันดับที่เจ็ดของเราครับเป็น เอ็น ดี ที นะของเลสเตอร์ซิตี้ครับ overall นี่อยู่ที่เก้าสิบห้านะฮะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับนักเตะคนนี้ใครชอบนักเตะสายพละกำลังต้องคนนี้เลยฮะ speed แปดสิบแปด พลังการยิงเก้าสิบเอ็ดครับพลังการกระโดดเก้าสิบแปดแข็งแกร่งเก้าสิบ stamina เก้าสิบเก้านะโอ้โห stamina เก้าสิบเก้าวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับ นี่ฮะ ball winning เก้าสิบเก้าดุดันเก้าสิบสี่การเล่นเกมรับอยู่ที่เก้าสิบสามโอ้โห ใช้เท้าเนี่ยก็ทำได้ดีทั้งสองเท้าด้วยนะฮะ <laughs> นักเตะสายพละกำลังแบบนี้ครับแน่นอนครับว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันอยู่แล้วส่วนตัวผมก็ชอบมากๆครับดูครับแย่งบอลก็ทำได้ดีครับแล้วโยนบอลแม่นๆให้กับเพื่อนเนี่ยก็ทำได้ด้วยฮะเล่นได้หลากหลายรูปแบบครับดูครับลูกนี้จ่ายให้คิมมิดแล้วขึ้นมาเล่นเองครับจ่ายทะลุช่องมาไมเคิลโอเว่นแล้วโล่งๆคนเดียวยิงเรียบร้อยครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีกันหรือเปล่านะแต่ว่าบอกได้เลยครับถ้ามีเนี่ยต้องลองจับมาใช้ดูฮะ เอ็น ดี ดี บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาครับเก่งมากๆครับเล่นเกมรับได้ดีมากๆดุดันครับ stamina เยอะแล้วครับจังหวะนี้แย่งบอลได้แหมแต่ลูกนี้ก็ ฟาวไปสักก่อนครับ เอ็น ดี ดี นี่ฮะก็เป็นกองกลางตัวรับอีกหนึ่งคนครับถ้ายืนคู่กับคาเซมิโร่เนี่ยบอกว่าโอ้โห ถือว่าแม่เป็นกองกลางที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยนะผมเคยลองเอาไปยืนด้วยกันก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับทั้งสองคนเลยฮะทั้งคาเซมิโร่แล้วก็ เอ็น ดี ดี นะฮะอันดับที่หกของเราครับเป็นคาเซมิโร่ครับ overall เก้าสิบหกสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า speed เนี่ยแปดสิบเอ็ดยิงเก้าสิบสาม jump เก้าสิบสี่พลัง stamina เก้าสิบแปดแข็งแกร่งเก้าสิบหกเกมรับเก้าสิบสี่ ball winning เก้าสิบเก้า ดุดันเก้าสิบเก้าฟอร์มค่อนข้างดีนะครองบอลได้จ่ายบอลดีครับลูกโหม่งก็ทำได้ค่อนข้างพอใช้ได้ครับเป็นนักเตะสายเข้าบอลแม่นครับเข้าบอลดุดันครับใครชอบนักเตะฟอร์มดีๆครับแล้วก็เข้าบอลดุเข้าบอลแม่นต้องคาเซเมโลเลยฮะติดมาในอันดับที่หกของเราครับโอ้โหถือว่าทำได้ดีมากๆครับคาเซเมโลต่อมาอันดับที่ห้าของเราครับเป็นดิคไลท์นะฮะ overall เนี่ยเก้าสิบเจ็ดครับในร่างที่ top ที่สุดนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า speed แปดสิบสามครองบอลดีครับจ่ายบอลดีมีความแข็งแกร่งครับแข็งแกร่งเก้าสิบหก stamina เก้าสิบหกเกมรับเก้าสิบสอง ball winning เก้าสิบหก ดุดันเก้าสิบหกลูกโหม่งก็พอทำได้ครับเป็นนักเตะสายดักบอลนะดักบอลได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ใช้เท้าได้ทั้งสองเท้าด้วยฮะเป็นนักเตะสายดักบอลแย่งบอลกระแทกบอลทำได้ค่อนข้างดีครับนี่ฮะก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นนักเตะ สายดักบอลเล่นเกมรับดีๆครับนี่ฮะคนนี้ต้องลองนำมาใช้กันดูครับ ค่าพลังอาจจะดูไม่ได้เยอะนะแต่ว่าพอไปเล่นจริงๆเนี่ยโอ้โหดักบอลดีสุดๆครับดีแคนไลท์ดูครับจังหวะ จ่ายบอลยกบอลให้เพื่อนก็ทำได้ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครองบอลพอทำได้ครับแล้วก็นี่ฮะจังหวะยกบอลให้เพื่อนแบบนี้ครับทำได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยทีเดียวครับดีแคนไลท์นี่ฮะก็ติดมาในอันดับที่ห้าของเราครับต่อมาฮะอันดับที่สี่ครับมาคินยอส ในอันดับที่สี่เนี่ยมีติดมาถึงสามคนนะมีมาคินยอสมีฟาบินโยแล้วก็มีโรดี้ของแมนซิตี้นะฮะฟาบินโยก็ของ ลิเวอร์พูลนะฮะ อันนี้ผมอัดเป็นมาคินยอสมาให้ดูแล้วกันนะฮะ มาคินยอสสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ overall นี่ เก้าสิบเจ็ด speed เก้าสิบสอง นะ โอ้โห speed ต้น แปดสิบเจ็ด พลังในการกระโดดครับ เก้าสิบเก้า แข็งแกร่ง เก้าสิบสี่ เกมรับ เก้าสิบเก้า ball winning เนี่ย เก้าสิบแปด ดุดัน เก้าสิบห้า ครองบอลดีจ่ายบอลแม่นครับ แล้วก็ลูกโหม่งเนี่ยทำได้ดีมากๆครับ มาคินยอสลูกกลางอากาศทำได้ดีสุดๆครับ ก็พอๆกันนะ ฟาบินโยกับโรดี้ก็สไตล์คล้ายๆแบบนี้ครับ ดักบอลดีทั้งคู่นะ ทั้งฟาบินโยแล้วก็โรดี้ครับ บอกได้เลยว่าเก่งๆกันทั้งนั้นครับ แหมเลือกแทบไม่ถูกเลยนะ โอ้โห หลายคนจัดครับ ต่อมามาดูในอันดับที่ สาม ของเรากันบ้างครับ เป็นแฟรงค์ไลการ์ดร่าง Iconic Moment ครับ ตัน เก้าสิบเก้า ครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าโหดมากๆครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ จ่ายบอลแม่นครับ เกมบุกดีเกมรับสวยครับ speed แปดสิบห้า พลังการยิง เก้าสิบห้า พลังการกระโดด เก้าสิบสอง แข็งแกร่ง เก้าสิบเจ็ด stamina เก้าสิบห้า เกมรับ เก้าสิบห้า ball winning เก้าสิบสี่ ดุดัน เก้าสิบหก heading อยู่ที่ เก้าสิบสอง ครับ ใช้เท้าดีทั้งสองเท้าครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห ไลการ์ดร่าง Iconic นี้โหดสุดๆนะฮะ ดูครับ แย่งบอลดักบอลทำได้ดีครับ แล้วดูครับ พาบอลมาเองก็ได้ จ่ายบอลให้เพื่อนก็ดีครับ ดูครับ เล่นท่าก็ได้ โอ้โห ดูครับ โชว์สเต็ป แหม โชว์สเต็ปเทพครับ แฟรงค์ไลการ์ดแล้วยกลูกนี้ ไมเคิลโอเว่นก็ไม่ถึงครับ ลูกนี้ ดูครับ เข้ามาช่วยแย่งช่วยไล่ช่วยบี้เนี่ย โอ้โห พี่แกทำได้ดีมากๆนะ ถ้ามีทั้งสามประสานคือมีฟานบัตเทิล มีรุดกุลลิต แล้วก็มีแฟรงค์ไลการ์ดบอกได้เลยว่าโหดมากๆครับ มีเป็นร่าง Iconic Moment ทั้งสามคนเนี่ยบอกได้เลยว่ามายืนในเกมไหนเนี่ยบอกได้เลยว่า โอ้โห เอาเรื่องสุดๆครับ ต่อมาฮะอันดับที่สองของเราครับ แน่นอนเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเอ็นโกโลกองเต้ครับ โอ้โห เป็นนักเตะที่ overall อยู่ที่ เก้าสิบหก ครับ ส่วนสูงน้อยนะ ไม่ได้สูงมากครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตำแหน่ง DMF เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะ ขออนุญาตเอาตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ มาจัดอันดับสักคนแล้วกันนะฮะ คนนี้ไม่ถ้าไม่จัดไม่ได้จริงๆฮะ speed เนี่ย แปดสิบแปด speed ต้น เก้าสิบสอง เกมบุกดีครับ จ่ายบอลดี ครองบอลดี เกมรับดุนะ โอ้โห เก้าสิบเก้า ทั้งหมดครับ ball winning เก้าสิบเก้า ดุดัน เก้าสิบเก้า balance เก้าสิบเก้า นี่ฮะ การตัดบอล เก้าสิบเก้า stamina เก้าสิบเก้า ความแข็งแกร่ง แปดสิบสาม โอ้โห บอกได้เลยว่า เก้าสิบเก้า ทั้งหมดครับ เกมรับ โอ้โห การเล่นเกมรับของพี่แกอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะ โอ้โห บอกได้เลยว่าเดือดมากๆครับ นี่ฮะ ใครจะหนี ใครจะวิ่งไปตรงไหนของสนามครับ เป็นสไตล์ box to box ด้วยครับ กองเต้วิ่งไปทั่วแน่นอนครับ นี่ฮะ วิ่งจากปากประตูของเราไปถึงปากประตูของฝั่งตรงข้ามครับ โอ้โห ลูกนี้โยนบอลอย่างแม่นครับ ไมเคิลโอเว่นโล่งๆจอๆแบบนี้ก็ยิงไม่เหลือครับ ดูครับจังหวะนี้ จะหนีไปไหนครับ บอลจะหนีไปไหนวิ่งตามมาแล้วครับ วิ่งตามมาแล้ว เอ็นโกโลกองเต้วิ่งตามมาแย่งบอลได้ โอ้โห วิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก็วิ่งมาตัดบอลได้แล้วยกบอลให้เพื่อนสวยๆแบบนี้ก็แม่ลูกนี้แม่ประตูออกมาตัดไว้ได้ครับ ดูครับดูจังหวะนี้พาบอลมาเรียงบอลค่อนข้างดีครับใช้ skill double touch เนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆครับกองเต้ยกมาลูกนี้อย่างสวยครับไมเคิลโอเว่นตบกลับเข้ามาตรงกลางครับ นี่ฮะโยกันครับแล้วยิงเข้าไปอย่างสวยครับผลต่อมาครับอันดับที่หนึ่งของเราครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากคนนี้ครับปาติเวล่านี่ฮะดูครับการเข้าบอลการแย่งบอลการเข้าปะทะบอกได้เลยว่าต้องคนนี้อย่างเดียวเลยฮะเดือดสุดๆครับตำแหน่ง DMF เนี่ยไม่มีใครเกินคนนี้ครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครับเกมรับดีเกมบุกดีครับ speed เก้าสิบ speed ต้นเนี่ยเก้าสิบสองครับ ลูกโหม่งเก้าสิบสองเกมรับเก้าสิบหกแข็งแกร่งเก้าสิบเก้า balance แปดสิบเก้า stamina เก้าสิบเก้า ball winning เก้าสิบเก้าดุดันเก้าสิบเก้าครับโอ้โห ค่อนข้างครบเครื่องนะอาจจะค่าพลังไม่ได้ตันอะไรมากมายครับแต่ว่าพอมาเล่นเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเข้าบอลดุดันแล้วกระแทกเบียดแม่ไม่มีใครเอาพี่แกอยู่จริงๆครับดูว่าวิ่งมากระแทกจะไปไหนจะไปไหนหนูจะไปไหน <laughs> โยนบอลก็แทบไม่มีน้ำหนักครับวีล่าวิ่งเข้ามาแย่งครับโอ้โหลูกนี้แย่งล้มไปแล้วก็ไม่ฟาวด้วยฮะก็เป็นสิบอันดับที่ผมจัดมาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Gets wrestled off the ball. And it's half-time here. What have we learned from the first forty?